เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Clash of Clans นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีบ้าน10ลองสูตรสายบอลลูนนะครับแต่ว่าสายนี้เราต้อง ใช้มังกร10แล้วก็บอลลูน8ตัวนะครับแล้วก็ยาสายฟ้าไป9ยาแผ่นดินไหวอีก2แต่สูตรนี้ต้องพกทหารแคร์มาด้วยนะครับเพื่อที่จะเอายาแผ่นดินไหวอีกขวดหนึ่ง มาทำลายป้อมผู้ของศัตรูนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยาก เสียแบบว่าถ้าเสีย ที่เพิ่มอะซื้อเพิ่มเยอะก็เอาแค่ยาแผ่นดินไหวแล้วก็เอาพวกนี้ออกก็ได้ครับ แต่ผมจะตีเป็นแบบว่าสูตรเต็มเลยครับเอาแบบว่า3ดาวชัวร์ๆเผื่อเราเจอฐานแค้นเข่าหรืออะไรอย่างงี้ด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปลองทดลองตีกันเลยดีกว่าครับ ไม่แน่ใจว่าจะดีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะพอใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเราเจอ2พูอย่างเงี้ยติดเลยเราก็ใช้ขวดเดียวลงไปก่อน ที่ผมเอายาแผ่นดินไหวติดมาด้วยก็ เพื่อที่จะทำให้ คิงของเราสามารถเข้าไปที่กำแพงแบบว่า ผมใช้ถุงมือยักษ์อะ มันจะได้เข้าไปพังได้ด้วยนะครับ เนี่ยมันใช้ยาสายฟ้า3ขวดแล้วก็ยาแผ่นดินไหว1ขวดมันก็จะพังได้พอดี ส่วนตรงนี้ก็ลงไปเลยครับ แต่ความจริงมันก็เกือบพังนะเสียดายมันไม่พังไปเลยนะ ส่วนยาแผ่นดินไหวอีกขวดหนึ่งเหลือก็ลงตรงนี้ไปเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะ ตัดขอบด้วยมังกรก่อนนะ มังกรนี่ให้ลงเป็นแผงไปนะครับ เพื่อให้มันตัดขอบได้ง่ายๆครับ แล้วตรงนี้แบบ มาดูดิ เจอกับดักก็แย่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราตรงนี้เราลงไปเลยครับ 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็ลง เครื่องจักรไปเลยครับแล้วลงก๊อบบินเข้าไปช่วยก่อน ไอ้น่ากลัวสุดเนี่ยแหละไอ้ลาวาเสาเส้นเดียวเนี่ยแหละ แต่เรามีเครื่องจักรนั้นอะเครื่องจักรพอเครื่องจักรลงด้วยกำแพงเราก็ได้พังด้วยนะครับ แล้วคิงเราเป็นถุงมือยักษ์ด้วยเดี๋ยวมันก็จะ ระเบิดกำแพงไปอีกทีหนึ่ง คือมันจะตีกระจายหน่อยอะถุงมือมันใหญ่ เดี๋ยวพอบ้านใกล้พังแล้วก็ปล่อยให้คิงใช้แบบว่า skill auto ไปเลยนะ เนี่ยเราพันเนี้ยมันก็เปิดกำแพงมาด้วยนะทำให้เราแบบว่าเปิดหลายจุด แต่ดูทรงแล้วน่าจะมีแบบ สูตรอื่นก็โหดเหมือนกันนะ ถ้าไม่นั้นเพื่อนๆก็ใช้ยาสายฟ้า4ขวดไปเลยนะแต่4ขวดมันจะไม่คุ้ม มันจะเปลืองอ่ะเพราะว่าป้อมอื่นมันก็พัง ถ้าเกิดยาแผ่นดินไหวปุ๊บมันจะโดนแบบว่ากระจายไปโดนป้อมอื่นด้วยอะไรประมาณนี้ครับ แต่มันเปลืองทหารแคนนะผมว่า แต่ก็ลองลองไว้ก่อนครับ มันใช้ตี3ดาวได้ดีก็เลย น่าใช้เท่านั้นแหละ โอ้โหแล้วบ้านนี้เขาไม่มีเสาลาวานะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีไปเลยครับพอเราจะเก็บไอ้นี่ไปด้วย ถ้าเราเจออย่างนี้นะครับให้เราลง ไปที่ป้อม แต่นี้มัน3ทีพังนะ ไม่เป็นไรเอาป้อมที่มันแบบว่าพังยากก่อนดีกว่า อย่าแผ่นดินไหว แล้วก็ลงไปขวด ส่วนตรงนี้น่าจะพังเลยนะครับ ยาแผ่นดินไหวขวดหนึ่งเราก็มาลงตรงนี้รอไว้ เครื่องกวาดอากาศเขาหันไปด้านนู้นใช่ไหมครับเราก็มาลงอีกฝั่งหนึ่ง บอลลูนเราลงทีละ ตอดๆก็ได้นะครับเราไม่ต้องลงแบบว่าหมดเลย ตรงนี้อาจจะกระจายกันหน่อยเดี๋ยวคิงควีนผมน่าจะเข้าทางด้านนี้ครับ ไอ้ตรงนี้เป็นบ้านที่แบบว่า เสา พวกไปเลยอะ <laughs> เครื่องป้องกันเขาไม่ทำงานนะครับน่าจะแบบว่าไม่ได้เข้ามาจัดนานแล้วก็เลยแบบว่า เสียไปนะครับ ทำให้เราตีง่าย ก็เดี๋ยวค่อยมาหาบ้านแบบว่าเต็มๆตีดูครับไม่รู้จะเจอไหมนะ หรือว่าใครมีสูตรไหนแบบว่าตีแบบโหดๆก็แบ่งมาบอกกันได้นะครับ จริงๆผมก็ทำไว้สายอื่นด้วยนะแต่ว่าผมจะ ใช้สายนี้ก่อน มันก็มีสายอื่นอีกอ่ะ อันนี้มั่วเลยนะสายนี้ก็ดีนะ เอาไปเจาะสายขวาน มีตอดป้อมตอดอะไรทำลายกำแพงนะครับ แล้วก็สายหมูแม่มดเอ้ยสายหมูแล้วก็ ยักษ์แล้วก็นางฟ้านะครับ แล้วก็สายโกเลมแม่มดเหมือนกันเลยอันนี้เหมือนกับบ้าน12เลยแต่ว่า เสาลาวาจะไม่พังเพราะว่า ยาสายฟ้าเราเป็นเลเวลน้อยครับแล้วก็นี่เลยอันนี้แนะนำเลยหมูเปก้าเนี่ยดี แต่เดี๋ยวเราลองมา test อีก สักตา2ตา3ตา ผมจะตีกับบ้าน10นะพยายามหาบ้าน10บ้าน9จะไม่ตีนะครับ เนี่ยทำไมเราเจอแบบ บ้านร้างตลอดเลย อยากให้ป้อมมันทำงานแต่ระบบเราจะได้รู้ว่า เราตี ไหวจริงหรือว่า ไม่ไหว <laughs> เนี่ยพังอีกอะ โอเคบ้านนี้ ใช้ได้เลย ตรงนี้โดน3ไหมโอเคโดน3แล้วก็พยายามเล็งให้มันโดนเยอะๆนะ ส่วนยาแผ่นดินไหวเราลงตรงนี้ครับ มันจะครอบคลุมป้อมพุทั้ง2ป้อมนะ แล้วเราก็มาลงตรงนี้อีก1เห็นไหมเราได้เสาลาวามาแล้ว1เส้น2 3อันนี้คือได้ฟรีๆเลยนะ ส่วนตรงนี้เราลงไปตรง โอ้โหพูดถึงเมื่อกี้ถ้าเกิดควีนมันเดินมาอีกหน่อยควีนตายเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงยาแผ่นดินไหวรอไปก่อน ระหว่างนั้นให้ควีนมานะครับ แล้วเราก็ลงไป ตรงนี้ครับ อีกทีหนึ่ง โอเคฮะเราได้ควีนมาด้วย เดี๋ยวเราหาเครื่องกวาดอากาศก่อน เหมือนจะพังไปแล้ว2อันเลยนะแต่มี ป้อมพูกับเสาลาวาที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ ผมว่ารอบนี้ผมว่าจะลุยเข้าทางป้อมพูไปเลย เพราะว่ามันยิงแรงสุดแล้วเดี๋ยวเสาลาวาเรา ปล่อยไว้ก่อนได้พอปล่อยไปได้อยู่ เดี๋ยวเราพยายามตัดขอบไปเยอะๆก่อนแล้วก็ปล่อยมาตรงกลางทีเดียวเลย บอลลูนเดี๋ยวค่อยๆลงครับตรงละริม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  ริมริม แล้วก็เครื่องจักรลงมาเลยป้อมพูครับ คิงควีนก็เข้ามาเลยตรงกลาง ไอ้ทหารนี่ผมว่าเอาไปตัดข้างล่างเลย จะได้ไวๆ โหแต่มันโดนตบแรงมาก เอาไปเก็บงานดีกว่าแล้วงั้นอะ เดี๋ยวเราคิงเรามาที่บ้านแล้วโอเคทหารแคร์เราออกมาแล้วด้วย ตรงนี้ผมน่าจะใช้คิงบูทเลยครับ จะได้เจาะกำแพงไว้ๆหน่อย ให้คิงเข้าไปล้วงข้างในก่อน มังกรเราจะได้เหลือเยอะๆนะครับ เดี๋ยวตรง ลาวาเส้นเดี่ยวเราน่าจะต้องใช้ ควีนนะครับ ควีนเรายังมี skill หลบนะครับปล่อยให้ช็อตจนหมดไปเลยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวมังกรมารับแทน แล้วเดี๋ยวบอลลูนเข้ามาตี ถ้าเส้นเดี่ยวบอลลูนเรายังโอเคนะครับ แต่มังกรมันช้าคนเวลาเราจะไม่พอ ก็จัดไป โอเคเดี๋ยวเรา test อีก2ไม้ โอ้โหบ้านนี้แบบว่า ไม่รู้ว่าเราลงโดน3อันหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดโดนคือ เขาวางไว้แบบว่า คือซวยนะ ตรงนี้เราลงยาแผ่นดินไหวเลยครับ ลงอีกอันเลยครับ ลงอีกอันไปเลยครับ แล้วมาลงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเราได้ สบายเลยนะจัดติดกันอย่างเงี้ยคือเราทำลายได้เยอะเลย ส่วน ไอ้ ที่เหลือเรามาลง ตรงไหนดีอะ ทำลายป้อมธนูก็ได้นะ เอาให้พังไปเลยอันหนึ่ง แล้วก็มาลงทิ้งไว้อันหนึ่ง เท่านี้เราก็จะตีง่ายแล้วเดี๋ยวเราเข้าทางด้านบนเลยผมปล่อยเครื่องจักรไปก่อนเลย เอามังกรทางด้านนี้ ก็ทางด้านนี้ บอลลูนต่อเข้ามา มังกรครับเว้ย บอลลูนเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวคิงควีนไหลมาด้านนี้เลยครับ เดี๋ยวบอลลูนน่าจะออกมาตีตรงนี้พอดีโหแล้ว โดนเครื่องกวาดอากาศก่อนวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ไอเสาลาวาเส้นนี้นี่ ดูเดือดอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราบูทคิงนะครับ กระท้อเข้ามาด้านใน เสาลาวาฝั่งนี้พังนะครับ เดี๋ยวเราเหลือ skill ของ queen ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวมาใช้ตรงด้านล่างตรงไอ้สองป้อมนี้นะ เดี๋ยวเราให้ยิงน้ำดำก่อน โอเคตรงนี้เราใช้เลยครับ เท่านี้คิงกับควีนก็เข้าไปไม่โดนระเบิดแต่เจอกับดักอยู่ดี <laughs> เนี่ยมันเหลือ30วิตลอดเลย ถ้าเกิดเราไม่ดูขอบนะทุกคน เนี่ยไอ้พวกขอบอยู่ริมๆเนี่ย มังกรน่ะ เดินจากล่างเนี่ยจากตรงนี้นะขึ้นไปข้างบนนะใช้เวลาเกือบ30วิเลย มันจะพาเราซวยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตีกันไม้สุดท้ายครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราตีสงครามแคนเราก็ดูตามสายเรานะครับว่า เราไหวแบบว่าบ้านแบบไหนนะ ถ้ามันจัดแบบว่าติดกันหรืออะไรเงี้ยเราก็ใช้ไปเลยครับ เนี่ยอย่าง ลาวาหลายสายเนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อย work นะมังกรมันตายไวนะมันตายทีเดียวหมดแผงอะ ผมเน้นที่เส้นเดี่ยวดีกว่าอย่างน้อยมันก็ตายทีละตัวแต่ว่าต้อง ส่งทหารเข้าไปทำลายแบบไวๆอะ หรือไม่ใครจะพลิกแพลงแบบว่าทำลาย2ป้อมนะครับแล้วก็พกยาแช่มาแทนก็ได้ ก็ถือว่าดีอยู่ แต่บ้านนี้ก็ป้อมพูดไปเลเวลน้อยอยู่ อันนี้ก็ตีได้นะแต่มันกระจายไปหน่อยนะครับ ยิ่งกว้างยิ่งไม่ค่อยดีนะครับสำหรับบ้านสายมังกรนะ เราไม่อยากเดินล่อนนานเนี่ยครับ อันนี้ก็ยากพอสมควรนะครับ แต่ว่าจะลองดูครับ เดี๋ยวผมจะลงไปที่เสาลาวาด้วยให้เลือดเขา ป้อมเขาเลือดน้อยอะ อย่างน้อยปิ่มๆนะ เส้นหนึ่งก็ตรงนี้ อีกอันหนึ่งเราลงทางด้านนี้ก็ได้ครับ เหมือนจะโดนเสาลาวาพัง1เสาวะ โอเคไม่พังไม่เป็นไร แต่ก็ถือว่าเกือบ เดี๋ยวผมจะเข้าทางด้านบนนะวันนี้ รอบนี้ ต้องมาตัดขอบไปก่อนเลย ไม่นั้นเดี๋ยวมังกรไม่ชิดในทุกคน อันนี้ขอแบบลองเข้าไวๆบ้างดิ ตรงนี้ต่อไปเลย ต่อไปเลย แล้วก็มาตรงนี้ครับ เครื่องจักรเอาเข้าไปแล้ว โอ้โหแล้วมีบอลลูนเฝ้าด้วย น่าจะไหวอยู่เพราะว่าเสาลาวาเส้นเดี่ยวพังไปแล้วอันนี้ต้องมาลุ้นด้านในเดี๋ยวเครื่องจักรน่าจะเป็นคนชนนะครับ ตรงนี้ให้เราใช้ skill ของคิงได้เลย โอ้โหแล้วคิงโดนนี่หว่า แล้วโดนเส้นเดี่ยวอย่างนี้เรียบร้อย แต่เรายังตีได้อยู่โอ้โหแล้วควีนยิงเสาลาวาเส้นเดียวดิ โดนช็อตมังกรหมดเลยมัวแต่ไปไล่ไอ้นี่นะ อะไรนะราชาลูกกระจอกเลย เจ้าชายเจ้าชาย โอเคก็ถือว่าตีได้อยู่แต่ถ้าเกิดเราไม่เอาทหารแคนน่าจะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ <laughs> ใครมีเพื่อนก็มีในแคนก็ขอทหารได้หรือว่ามีแบบ2 ID เงี้ย ก็ขอส่งมันไม่เสียหายไงมันใช้น้ำม่วงน้ำดำแล้ว มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะต้องรอผลิตถึงจะส่งได้นะครับ โอเคครับก็สายนี้เป็นยังไงบ้างช่วยคอมเมนต์ หรือว่ามีสายแบบว่าโหดๆก็ บอกกันได้นะครับไปตีวอลตีอะไรเงี้ยเอามาปรับใช้กันนะครับ ก็ วันนี้ก็ตีบ้าน10มีประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.